พ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ วันเสาร์ที่วรดาได้เข้ามาที่ถนนผ้าคามเนาะตอนนี้วรดาก็เดินเข้ามาแล้วค่ะ จะพาท่านไปชมสินค้าสวยๆงามๆนะคะ อยู่ที่ถนนผ้าคามนะคะ ถนนผ้าคามอยู่อ่าหน้า ไอ้วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารจังหวัดสกลนครนะคะ อันนี้ป้ายร้าน ป้ายถนนนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปกันค่ะ
ขายที่
อันนี้นะคะมาเราเข้ามาถึงถนนผ้าคามแล้วนะคะ เรามาถึงแม่กี่ทอแล้วดูผ้านะคะ ผ้ากองทึนทึกเลยนะคะ
ค่ะกองบอลลูน
กองทึนทึกสวยงาม สวยจนน้ำตาไหล ราคาก็จนน้ำตาไหล ไม่ได้ทุนไม่ได้กำไร เพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดี
ว่าสินใหญ่เพิ่นมาเพิ่นก็ถือแต่เฮาผัดขายราคาเก่า
อุปกรณ์มีแต่ขึ้นกับขึ้น นี่ค่ะ นี่สวยสวยงามมากนะคะ
อืม
นี่แม่กี่ทอก็มาแต่คนซื้อยังไม่มาสักคนเลย <laughs>
โรลูกค้าตั้งแต่บ่ายสอง
อืมนี่นะคะ ท่านใดสนใจก็ทักมานะคะ
ทักมาได้
สีสันสวยงามทักมาเลย วรดาผ้าคามเป็นสื่อให้ สินค้าราคาจากแม่กี่ทอทั้งหมดเลยนะคะ สวยงามทุกชิ้นทุกอันเลย ทุกอย่างทุกชิ้น ผ่านการตรวจสอบเรียบร้อยเนื้อละเอียดยิบเลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะทักเข้ามามีแต่ผืนงามๆเรื่องสวย โอเคนะคะเดี๋ยวจะพาให้ท่านดูไปเรื่อยๆนะคะ
จ้ะอันนี้ อันนี้เนื้อมันจะเป็นอย่างนี้
อืมเขาเรียกว่าเนื้ออะไรเนี่ย สอดรองบหรือยังไงทำไมเป็นเส้นๆอย่างนั้น
อันนี้ โบ มันเป็นที่เครือเครือยามแล้วก็
โอ้เครือยำโอ้นี่
พอเวลาเรามาทอเราก็เอาหลายหลายสีมาทำเป็นเส้นเดียว
อ๋อเขาเรียกเครือยำเนาะอันนี้ นี่ค่ะสวย อันนี้เรียกเครือยำผ้าชุดนะคะ
ค่ะ เครือยาม
ผ้าชุดสวย
เส้นเส้นเส้นทอก็เอาเอาหลายหลายสีมารวมกัน
อืม จ้ะเขาเรียกเครือยำเนาะโอเคนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็
เออ เขาเรียกเครือยาม นี่นี่สีนี่ก็สวย
เออ อันนี้ก็เป็นเครือยำนะคะ เดี๋ยวคุณแม่กี่ทอเพิ่นจะเอาให้ดู
อันนี้ก็เครือยำออกโทนสีชมพู
เออ สวยงามมากนะคะ
สวยเนาะ
อืม
สวยแต่เฮาบ่เนาะเพิ่นบ่สวยนำเฮาบ่ซั่นบ่
สวย ไม่อันนี้สวยจริงๆ เป็นเครือยำ
อืม เป็นเครือยำนำเสนอ
เป็นชุดใช่ไหมอันนั้นนะ
เป็นชุดค่ะ
ชุดนี้ปกติมัน
เนี้ย เนื้อ
สองพันพันแปดนะคะ แต่ขายแค่พันสองเนาะ
นี่ค่ะ
เครือยำขายพันสองราคามิตรภาพนะคะ
สวยงามละเอียด ละเอียดนั่น
นี่สวย เนื้อ อันนี้เขาเรียกว่าเครือยำนะคะ ดูใกล้ๆเห็นไหมคะ
อืม
สีจริงๆมันมันจะออกเป็นสีอ่าโอรสนะคะ แต่อันนี้มันส่อง
ค่ะ
มันส่องมันดูเหมือนสีม่วง แต่เป็นสีโอรส
อืม เนื้อแท้มันสวย
เนื้อแท้สวยจริงๆ
อืม
ชุดละพันสองนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ
แล้วก็มาตัดย้อมก็ทูโทน ทูโทน
อืม อืมเห็นไหม
ทูโทน ท่อนท่อนบนจะเป็นออกชมพู
จ้ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ เพราะผ้าผ้าชิ้นนี้จะไม่ได้อยู่กับวรดานะคะ จะอยู่กับแม่กี่ทอ แต่สามารถ
ค่ะ
ซื้อได้สามารถส่งให้ได้นะคะ ในราคาที่วรดาว่าไปนั่นแหละค่ะ นะคะ อันนี้ก็อีกนะคะ ของคุณแม่จันทานะคะ อันนี้คือคุณแม่จันทาเนาะเป็นแม่กีโทกับลูกสาวแสนสวยเห็นไหมคะ ท่านใดสนใจนะคะนี่
สวัสดีค่ะ
งามจ้านี่คุณแม่จันทามาทุกวันเสาร์อาทิตย์เอ้ยมาแต่วันเสาร์เนาะคุณแม่จันทา
จ้า
ผ้าแม่กี่ทอนี่นะคะแม่จันทาเนาะสวยงามที่วรดาเอาไปให้ท่านตลอดนี่ค่ะ
ตามจ้าพี่
สวยท่านใดสนใจลายนี้ก็มีนะคะ ราคาเดียวกันที่เอาไปแล้ว แต่วันนี้ฝนตกเนาะแม่ ท่านไม่ได้เก็บผ้ามาเยอะนะคะ
ค่ะ
แต่ก็มีผ้าที่เก็บมาแล้วสวยเหมือนกันเยอะค่ะ แต่ท่านดูก่อนนะคะ หน้าร้านนะคะ หน้าร้านมีจริงความขายท่านใดสนใจ มาร์กมาเลยนะคะ ว่าท่านต้องการอะไร นะคะนี่สวย สวยสวยจริงๆ สวยมาก สวยมากนะคะ แต่บางอย่างวรดาก็ไม่ได้เอาไปร้านนะคะถ้าท่านใดสนใจในนี้ก็ทักมาเลยนะคะอืม นี่เป็นคุมไหล่ผืนใหญ่ เออสวย เดี๋ยววรดาจะเอาไปอยู่ของเนี่ย ของแม่จันทานี่สวย เนื้อแน่น เนื้อแน่นมีหลายลายนะคะ เดี๋ยวจะไปยกคลิปให้ท่านนะคะ เดี๋ยวมาดูผ้าอื่นๆก่อนนะคะ อืม สวยค่ะ สวยทุกอัน อืม อันนี้ลายใหม่ อันนี้ครึ่งเดียวนะคะ ตัวนี้ครึ่งเดียวพื้นใหญ่นะคะ พื้นใหญ่สวยหลายหลายพื้นจ้ะ
ลาย
มีหลายลายยกดูหน่อยลูก นะคะ เดี๋ยววรดาจะไปลงรายละเอียดของคลิปให้นะคะ แต่บางผืนวรดาก็ไม่ได้เอาไปนะคะ แต่สวยค่ะ สวยเนื้อดี ลายลูกแก้วนะคะ อันนี้ขอบเป็นสีฟ้าน้ำทะเล อันนี้กับของคุณแม่จันทานี้เป็น ขอบฟ้าอยู่แต่ฟ้าอ่อนเนาะเป็นคนละลายนะคะ
มีลายเดียวกันไหม
นี่ท่านดูดีๆ คนละลาย
มีลายละสองผืน
เออลายละสองนะคะ อันนี้ก็ลายละสอง ท่านใดสนใจทักมาเด้อ สวยค่ะ สวยจริงๆ สินค้า การันตีได้ โอเคนะคะ เดี๋ยววรดาจะไปเรียบเรียงลงคลิปให้ท่าน ท่านชอบในคลิปนี้ก็ทักมาเลยนะคะ นี่ค่ะ ในมือแม่จันทากับลูกสาวนะคะ โอนะคะวรดาเข้ามาแล้วนะคะ ถนนผ้าคามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดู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  ผู้คนไม่มีดินฟ้าอากาศก็อึมครึม ตอนนี้เรามาถึงหน้าร้านของน้องคนงามขึ้นฮอดคามระเบิดนะจ๊ะ สินค้านี่จุกจุกจิกจิกนะคะ คนงามไปไหนเนาะคนงาม เหรอ ค่ะสวัสดีค่ะ คนงามได้อยู่บ้านสวยเนาะขออนุญาต เออจ้ะนี่ จ้ะ ค่ะ พี่ลงคลิปให้นะคะนี่ค่ะ
โอ้ขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณค่ะ
นี่อันนี้คือค่าคามของสกลนครเรานะคะท่านใดสนใจมานะคะ
เป็นงานชิ้นเดียวค่ะพี่
มา งานชิ้นเดียวนะคะชื่อร้าน
คิดฮอดคามค่ะ
ค่ะอ่าโอเคมีอยู่นี่นี่คุณสามีจะไปออกกำลังกายเหรอคะ อืมอันนี้คุณภรรยาเก่งมาก
สวัสดีค่ะ
ทุกๆวันเสาร์เราจะเจอกันนะคะกับน้องคนสวยแล้วก็ร้านนี้ท่านใดสนใจเข้ามามาเลยนะคะที่ถนนผ้าคามเราย่านเมืองเก่าสกลนครนะคะเดี๋ยวจะให้ดูสินค้าโอ้ยดูบ้านใหม่เพื่อนสวยน่ารักโอ้ยอยากได้เด้เกิด บุญวาสนาเมื่อไหร่เราจะมาฮอด นี่คือทอดคามดูป้ายหน้าร้านก็น่ารักมีที่นั่งเล่นด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมด้านในนะคะนี่เห็นไหมคะสินค้าผ้าคามเราแบบนี้ชิ้นเดียวนะคะทำชิ้นเดียว handmade ทั้งหมดเลยนะคะอืม โอเคกลับไปต่อนะคะอันนี้ก็เป็นร้านผ้าคาม แต่ว่า ฝั่งเขตก็ไปธุระยังไม่เปิดฝั่งนี้ก็เป็นนะคะแต่ว่ารู้สึกสงสัยกลัวฝนไม่ได้เอาสินค้าออกมาเนาะ เดี๋ยวเราก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ อืม อืม อือหือ บ้านอย่างเงี้ย สร้างใหม่สวยงามมาก โมเดิร์นแบบใหม่ๆสวย ไม่มีใครลงมาซื้อเลย มีแม่ค้ามาเยอะเพราะกลัวฝน สวัสดีค่ะ อาแม่สวัสดีค่ะ <laughs> สวยจังเลย
เพิ่นเป็นจั่งใดอันหลังคาเพิ่นเปิดเยอะอยู่บ่
บอบอได้เปิดธรรมชาติ
ก็เฮ็ดบุญเยอะอยู่
ค่ะ <laughs> ธรรมชาติ โอเคนะคะเราก็มาอีกนะคะ มาถึงร้านของแม่กีทอเรานะคะตัวนี้นะคะ นี่ ผ้าเยอะผ้าสวยนะคะเดี๋ยวเรามาชมกันว่าเราจะได้อะไรไปนะคะวันนี้ผ้าพันคอ ก็มี แต่ไม่รู้ว่าจะเอาลายไหนไปขายมีแต่ลายเดิมๆ ขายไปขายมาก็เดิมๆโอเคนะคะ แล้วก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ มาไม่มีคนมีแต่ร้านผ้าคามนะคะ คนซื้อก็ยังไม่มาเลยฝนก็กำลังจะตกอีกแล้วเอามาเจออีกแล้วนะคะ มาเจอบ้านสร้างใหม่สวยงามนะคะ โอ้โห โมเดิร์นใหม่ เป็นโมเดิร์นใหม่ สวยงาม อ่ะตัวนี้ก็ โอ้ อันนี้ก็สร้างใหม่ โอ้โห สวยงามมาก มีแต่คนสร้างเฮือนใหม่เนาะสะอ่อนเหลือเบิ่ง <laughs> เออ จ้ะ อันนี้ก็มันมาเป็นตัวนี้นะคะ มันเป็นผ้าคามเหมือนกันนะคะ ผ้าคามของเรานะคะ ตัวนี้นะคะ ตลาดผ้าคามไม่มีคนมาเลย สวัสดีพี่น้อง
จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาแต่หัวปีแท้
ฮะ
คือมาแต่หัวปีแท้
เออ กะออกแล้วกะมา ออกแล้วกะมาแหละเนาะ
บ่ คือได้มือเดียวนี่ ค่อยค่อย
อย่าพูดอย่างงั้น ความหวังนะคะนี่
หวังก็หวังอยู่มันสิเบิดหวังก่อน
อย่าเว้านะ ฮัลโหล
โอ้ปวดปวดปวดเดี๋ยวไปหาเพิ่นอีกจะข้าวก่อน
อืม
ยังทำไม่เสร็จเลย ระวังอันตรายตกบุ้มลงนะ ทำไม่เสร็จเลย โอ้ย ยังเจาะอักกะลึกทึกทึกอยู่ ไม่เสร็จเลยนะคะ เดินมา เดินมาจนสุดแล้วนะคะ จนสุดสุดจนถึง ต้นแล้วนะคะ ต้นนี้คือ องค์พระธาตุเชิงชุมของเรานะคะ องค์พระธาตุเชิงชุมดาวรดาจะ เข้าไปนะคะ เข้ามาฝั่งนี้เนาะ นี่คือวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารที่สกลนครนะคะ เราเดินเข้ามาเนาะ เพื่อเราจะไปดูผ้า นะคะ ไปดูผ้าก็มาตรงนี้สาธุสาธุได้บุญด้วยกันนะคะ ท่านใดที่ได้เห็นคลิปนี้ก็สาธุได้บุญร่วมกันค่ะ วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารของเรานะคะ รอบๆสวยงามนะคะเดี๋ยวเราจะลงไปดูผ้า นี่ทำยังไม่เสร็จเลยถนนเห็นไหมคะนี่ ยังบะเริ่มตึมตึมอยู่เลย มาแล้วนะคะ เราก็มาแล้ว มาถึงร้านจิ๊บช็อป
แม่ตู้ย่อยบดย่อย ทอมือทุกอย่างทุกอย่างเราโทรมือ สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ แล้วก็มาร้านของคุณแม่ปานีเนาะ คุณแม่ปานี สินค้าสวยงาม
ฝนน่ะพากันเก็บลงน้ำบน
เฮ้ยเก็บลงแล้ว
อืมอย่ามันเอาบ่ทัน
เอาว่าท่านนั่งนะก็เก็บ สถานีตำรวจ อันนี้นะคะ ยังทำถนนอยู่ตรงหน้าวัดพระธาตุเชิงชุมนะคะ ผู้คนก็ไม่มีโอ้ยน่าสงสารแม่กีทอมากเลย แต่ละคนนะคะ ไม่มีผู้คนมาเลยนะคะ นั่งรอรอก็ไม่มีใครมาหรอกเพราะว่าทำถนนแบบนี้ เข้ามาปิดถนนแบบนี้ไม่มีใครมาหรอก
ปิดถนนแบบนี้
ปิดถนนไม่มีใครมา เพราะว่าเดินก็ไม่ได้นะคะโอเคนะคะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้นะคะทำถนนก็ยังไม่เสร็จเลยเห็นไหมคะมาโคงมาเคงคนมาก็ไม่มีใครเข้ามาได้รถก็เข้าไม่ได้ คนเดินก็เดินยากอันตราย เพราะว่าต่างคนก็ระมัดระวังเนาะเพราะว่าถ้าเข้ามาแบบนี้ สถานที่ก่อสร้างมันก็ต้องระมัดระวังเห็นไหมคะเวลารถเข้าซอยมา เข้าซอยมาแล้วก็ไม่มีทางไป เข้าซอยแถวนี้ไม่มีใครเอาออกได้ จะเก็บแล้วบ่เอ่ย เออไป ข้ามเสร็จภารกิจแล้วเด้อวรดาเนี่ยค่ะ ออกมาจากถนนผ้าคามแล้วต้องดิ่งออกไปเลยเนาะไปหารถแล้วกลับบ้านแล้วนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือท้ายวัดขายดีมากนะคะ เดินหลบรถก่อน ก๋วยเตี๋ยวเรือท้ายวัดนะคะ อยู่ที่ถนนผ้าคามโอเคพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดเข้ามาในสกลนครก็เชิญแวะได้นะคะ สินค้า ก็มีตามอัตภาพเนาะแต่ช่วงนี้ทำถนนก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่น่าสงสารแม่กีทอโอเค เจอกันคลิปหน้านะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ